ครับนี่คือผลงานในด้านของหลักสูตรสถานศึกษาที่ปรับปรุงครั้งล่าสุดนะครับของเรียนบ้านร่องห้า นี่คือเป็นหลักสูตรกลางนะครับเล่มเล่มเล่มกลาง นะครับปรับปรุงเมื่อสิงหานะครับสิงหาคมที่ผ่านมา เราวางหลักสูตรท้องถิ่นไปด้วยครับยกตัวอย่างตรงนี้ฮะ นี่คือหลักสูตรท้องถิ่นนะครับบวกเข้าไปในคำอธิบายรายวิชา นะครับแล้วก็ออกมาเป็นรูปเล่มลักษณะการใช้นะครับในด้านของหลักสูตรท้องถิ่น ครับ นี่หลักสูตรท้องถิ่นนะครับไอ้ตรงนี้ นะครับเราใช้คำขวัญบ้านต๋อมนะครับอันนี้เป็นกลุ่มสาระทั้งหมดแปดกลุ่มสาระ อันนี้เป็นหลักสูตรรายชั้นนะครับรายชั้น นะครับหลักสูตรรายชั้นรายวิชาทั้งหมดทุกชั้น เสร็จแล้วมันก็จะโยงไปที่การวัดและประเมินผล ตรงนี้อย่างเช่นตรงนี้นะครับ มารายชั้นเสร็จแล้วก็จะเป็นการประเมินผล เค พี เอ ในแต่ละวิชา นะครับอย่างนี้มียกตัวอย่าง นะครับถึงเอาไปลงป ค ห้า นี่คือป ค ห้าที่เกิดขึ้นที่เราใช้โปรแกรมของเราเองนะครับมันตัดเขาจะตัดเกรดให้เรียบร้อย อันนี้คือสรุปเรียบร้อยแล้วจะออกมาในรูปนี้นะครับเป็นเกรด ได้เท่าไหร่เด็กคนนี้ได้เท่าไหร่นะครับ นะครับ อันนี้เป็นคู่มือครับเป็นคู่มือ การ บริหารงานและการประกัน สถานศึกษานะครับประกันภายในนะครับอันนี้คือทั้งหมดงานที่เกิดขึ้นแล้วก็จะมีงานวิจัย นะครับเราใช้กระบวนการ พี แอล ซี เราจะแต่งตั้งเป็นคำสั่งเป็นกลุ่มๆมีอยู่สามกลุ่มนะครับอันนี้ยกตัวอย่างพอสำเร็จเรียบร้อยเขาจะมีเล่มรูปเล่มการรายงานนะครับคุณครูก็อันนี้คือวงรอบทั้งหมดที่เขาวางตารางไว้แล้วเขาก็จะรายงานนะครับเป็นเป็นครั้งๆไปใครเป็นผู้นำ นะครับอย่างนี้เป็นผู้นำอย่างเงี้ยครับเป็นวิชาภาษาไทยเสร็จแล้ว พี แอล ซี ตรงเนี้ย ที่เขาทำตรงเนี้ยนะครับเขาก็จะไปทำงานวิจัยต้องรับรองด้วยนะครับผู้อำนวยการ งานวิจัยที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้คือทั้งหมดในงานวิจัย นะครับที่เกิดขึ้นนะครับเรียบเรียงมาแต่ละวิชาแต่ละคนนะครับดังนั้น อันนี้คือและนวัตกรรมที่เกิดขึ้นอันนี้อย่างเช่นของยกตัวอย่างนี่เกิดกระบวนการ พี แอล ซี ที่คือรายงานผลการปฏิบัติงาน พี แอล ซี อันนี้คือแผนที่เกิดนวัตกรรมและ พี แอล ซี นะครับยกตัวอย่างของ คุณครูรัตยาชั้นป หนึ่ง แล้วเกิดนวัตกรรมเกิดงานวิจัยอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับอันนี้คือนวัตกรรมเขาอันนี้รายงานผลการวิจัยอันนี้คือทั้งหมดที่กระบวนการที่เราทำกระบวนการ พี แอล ซี นะครับ ครับอันนี้คือ พี เอ ของคุณครูนะครับ ยกตัวอย่างนะครับของคุณครูรัตนวรรณ นะครับ นี่คือกระบวนการโครงงานที่เกิดขึ้นของ พี เอ ในหนึ่งภาคเรียนนะครับ ครึ่งรอบ อันนี้คืองานที่จะตรวจนะครับ งานที่จะตรวจทั้งหมดเป็นงานเก็บทุกอย่าง ตาม ข้อ พี เอ ที่ข้อตกลงที่คุยกับ ที่เขาทำไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเขาก็จะมีแผนการเรียนการสอนหมดนะครับ ทุกอย่างนะครับ มี แผนบันทึกมีรายงานการวิจัยอะไรต่างๆนะครับ นวัตกรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมด นะครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับของคุณครูแต่ละท่านนะครับ ที่ที่จะตรวจ พี เอ ในรอบปีตรงนี้นะครับ เราวางเป็นระบบอันนี้ของคุณครู นะครับ อันนี้เป็นโครงงานอะไรที่เกิดขึ้น นะครับ อันนี้เป็น กิจกรรมอะไรต่างๆ อันนี้คือยกตัวอย่าง นะครับ ให้ดูทั้งหมดครับผม ครับที่นี่คืองานของผู้อำนวยการงานท้าทายนะครับ งานกิจกรรมลูกเสือนะครับ ตามโมเดลตรงนี้นะครับ Scout Model ทั้งหมด นะครับ อันนี้คือแผนผังการ บริหารงาน ในโรงเรียนครับ อันนี้เป็นห้องลูกเสือนะครับ ห้องห้อง ห้องที่เราทำกิจกรรม อันนี้เป็น วุฒิบัตรนะครับ รางวัลที่ได้แต่ของบุคลากร ทางลูกเสือนะครับ มีทั้งผู้อำนวยการคุณครู นะครับ ที่ได้ทั้งหมด ในด้านนี้ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดครับเป็นธง กิจกรรมครับนี่กิจกรรม กิจกรรมที่เกิดขึ้นทั้งหมด ในในในรอบภาคเรียนนะครับ ด้านนี้เป็นด้านสื่อ นะครับ นี่คือสื่ออุปกรณ์ นะครับ อันนี้สื่อสื่อสมัยนานแล้วนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ นะครับ เป็นห้อง อันนี้เป็นกล่อง นะครับ เป็นกล่อง นี่คือรศสิบสามนะครับรศสิบสาม ของคุณครูที่เราแต่งตั้งรศสิบสาม อันนี้คือผังการทำงานทั้งหมด นะครับ อันนี้เป็นเอกสาร ต่างๆที่ควรมีไว้นะครับ เช่น ยกตัวอย่างเช่นแผนที่แผนการจัดการเรียนรู้ของมัธยมนะครับ ลูกเสือโลก ลูกเสือ ชั้นพิเศษนะครับ ลูกเสือหลวง นะครับ อันนี้ของ สามัญตรีโทเอกสำรอง นะครับ เราครบหมดนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ต่างๆ อันนี้คือรศนะครับรศที่เกิดขึ้นที่เราทำรศต่างๆ มีใบสมัคร นะครับ ใบสมัครอะไรของเด็กทั้งหมด ค่าบำรุงเรามีคู่มือนะครับ คู่มือการดำเนินงานของโรงเรียน อันนี้คือแผนนะครับ อันนี้คือหลักสูตรนะครับ หลักสูตรของร่องห้านะครับ หลักสูตรลูกเสือนะครับ ตรงนี้ หลักสูตรกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ครับ อันนี้คืองานที่ท้าทายของผู้อำนวยการนะครับที่เอกสารลูกเสือ นะครับ เป็นงานทะเบียนต่างๆนะครับ ทุกอย่างพร้อมนะครับ เหลืออย่างเดียวครับ ตอนนี้ก็คือ ตั้ง กอง ลูกเสือจิตอาสาในโรงเรียน ซึ่งรอที่สำนักงานเขตดำเนินการให้เท่านั้นเองครับ ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เป็นงานท้าทาย ของผู้อำนวยการโรงเรียนครับ